แต่ชอบแทงหวยบาปไหมครับมันก็ไม่ได้บาป คือเราต้องเข้าใจกับว่าการเล่นหวยเนี่ยมันไม่ได้บาปถ้าเราไม่ได้บาปไม่บาปให้วัดจากศีลห้าสวดมนต์ไหว้พระทุกวันก็ไม่ได้ผิดอะไรสวดมนต์ไหว้พระกับการเล่นหวยก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ขัดแย้งสวดมนต์ได้เล่นหวยก็ได้แต่อย่าคิดว่าการสวดมนต์เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ถูกหวยอันนี้เรียกว่าความเห็นผิดการที่เราสวดมนต์เพื่อความสงบในปัจจุบันเพื่อศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อให้ท่องได้คล่องปากขึ้นใจและมีความเข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะได้นำหลักคำสอนนั้นไปปฏิบัติตามได้นั่นคือเจตจำนงของการสวดมนต์ไม่ใช่ไปนั่งสวดมนต์เพื่อให้มันเห็นนิมิตเลขเพื่อให้มันได้หวยรวยเบอร์ไม่ใช่แต่เราไปสวดมนต์จุดประสงค์จริงๆคือเพื่อให้เราเข้าใจหลักคำสอนของพระองค์ นั่นคือเจตจำนงดังนั้นคำถามคือสวดมนต์แล้วไปแทงหวยบาปไหมคำตอบคือไม่บาปถ้าเราไม่ได้ทำผิดศีลห้าถ้าเราทำผิดศีลห้าฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราถ้าเราทำผิดใน5ข้อนี้เรียกว่าบาป